ครับก็ขอกราบสวัสดีครับนะครับสำหรับทุกท่านนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับ การจัดทำช่อง YouTube นะครับในวันนี้นะครับทางช่อง Top Channel Thailand นะครับซึ่ง เป็นช่องที่เกี่ยวข้องกับ การนำเสนอเนื้อหาสาระนะและองค์ความรู้ต่างๆเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นของพวกเรา นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับหรือยังไม่ได้ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ กระผมผู้จัดทำคลิปวิดีโอเพื่อส่งเสริมเนื้อหาสาระการเรียนรู้ต่างๆนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับวันนี้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอนำเรียนทุกท่านว่านะครับเราจะนำเสนอ นะครับในเรื่องของ ไม้ไผ่ นะครับบางคนบอกว่าไม้ไผ่มีประโยชน์ยังไงไม้ไผ่ทำอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ขอเริ่มต้นจากว่าไม้ไผ่เนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับพวกเรามาก นะครับแต่นะครับที่ เราจะต้องให้ความสำคัญกับเขาก็คือวันนี้ไม้ไผ่กำลังจะสูญพันธุ์ นะครับท่านเชื่อไหมว่าไม้ไผ่เนี่ย นะครับมันมีกระบวนการและวิธีการปลูกที่ถูกต้องนะครับปลูกจากอะไรนั้นติดตามชมกันดีๆนะครับว่านะครับประโยชน์ของไม้ไผ่นั้นมีมากมายเหลือเกินเพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูว่าชุมชนโบราณในอดีตนั้นนะครับ ใช้ไม้ไผ่ในการสร้างประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านนะครับหรือการจักสานนะครับหรือการทำเรือนะครับหรือการทำแพนะครับในการเดินทางทางน้ำ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสาเหตุของการ ที่เราพบว่าไม้ไผ่เนี่ย นะครับสูญพันธุ์เพราะอะไร นะครับไม้ไผ่นะครับใน ภูมิภาคของพวกเรานั้นมีประมาณ 1,000 กว่าชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละชนิดก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป นะครับบางชนิดก็สูญพันธุ์ไปแล้วบางชนิดก็ นะครับมีอยู่มากมายแต่นะครับที่สำคัญเลยผมจะบอกว่านะครับวันนี้เราขยายพันธุ์ไม้ไผ่ไม่ถูกต้อง นะครับ ไม้ไผ่ ถ้าจะให้เจริญเติบโตได้ดีและมีอายุยืนนานนั้นจะต้องขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเท่านั้นอ้าวบางทีงงกันละ นะครับแล้วเมล็ดมันอยู่ตรงไหนครับ นะครับแล้วดอกมันมีไหม นะครับวันนี้เรามาดูกัน นะครับเพราะไม้ไผ่เนี่ยนะครับเขาจะมีอายุประมาณสัก 80 ถึง 100 ปีขึ้นอยู่กับตามที่สายพันธุ์เพราะฉะนั้นถ้าเราขยายพันธุ์ไม่ถูกต้อง ก็จะทำให้เขา สูญพันธุ์ไป นะครับต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าวันนี้เราขยายพันธุ์ไม้ไผ่ไม่ถูกต้อง นะครับเราขยายพันธุ์จากอะไรครับจากเง่าบ้างจากกิ่งบ้างจากการตอนกิ่งบ้างอันนี้ผิดครับเพราะระบบสรีระของเขาเนี่ย เขาจะเจริญเติบโตนับหนึ่งใหม่เมื่อ เขาเติบโตจากเมล็ด ไม้ไผ่เท่านั้นนะครับแล้วมันมีดอกไหมครับอ้าววันนี้นะครับผม นะครับซึ่งตอนเช้าได้เข้าสวนไปแล้วก็กลับมา ก็มีดอกไม้ไผ่ติดตัวมานะครับ ดูดีๆนะครับ อันนี้ดอกไผ่นะครับ ดอกไผ่ถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับน้องๆนะครับ นักศึกษาบางคนนะครับ หรือหลายๆท่านก็ไม่เคยเห็นว่าดอกไผ่มันเป็นยังไงครับอาจารย์นี่ครับ ดอกไผ่นะครับ ดอกไผ่ของเรานี้นะครับ อันนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาแก่ขึ้นมาแล้วเรานำเมล็ดของเขาไปขยายพันธุ์ได้ เขาจะนับหนึ่งใหม่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าไม้ไผ่สูญพันธุ์เพราะว่าถ้าเราขยายพันธุ์จากกอจากนอหรือจากกิ่งของเขานะครับ เมื่อเรานำไปปลูกเขาจะตายพร้อมกอแม่มันนะครับจำไว้นะครับ สาเหตุที่บางคนทำสวนพันธุ์ไผ่นะครับ เพื่อต้องการขยายหน่อต้องการนะครับทำเป็นธุรกิจนะครับ แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราไม่รู้แหล่งที่มาของพันธุ์ไผ่ที่นั้นว่าเขาผ่านการเพาะมาจากอะไรนะครับ หรือเขาเจริญเติบโตจากเมล็ดไหมหรือเจริญโตจากการทาบกิ่งตอนกิ่งไหมเพราะฉะนั้นบางคนจึงไม่ประสบความสำเร็จนะครับ และการเจริญเติบโตของไม้ไผ่นั้นนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเขาเจริญเติบโตตามริมแม่น้ำนะครับ ซึ่งเราเห็นในทั่วไปตามริมแม่น้ำสาธารณะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับว่าถ้าเราจะขยายพันธุ์ไผ่ให้เจริญเติบโตและนะครับใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับ เราต้องมาวิเคราะห์กันดีว่าเอ๊ะนะครับแล้วอาจารย์จะไปหาเมล็ดที่ไหน เมล็ดเขามีขายนะครับ ทางภาคเหนือนะครับแล้วเราสามารถที่จะนำมาปลูกได้หรือเรามาเก็บตามสวนเนี่ย โดยเฉพาะสวนของอาจารย์นะครับของผมนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บพันธุ์ไผ่เอาไว้นะครับ ใครสนใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าอาจารย์หนูต้องการพันธุ์ไผ่วันนี้ผมปลูกไว้ที่สวนจำนวน 36 สายพันธุ์นะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 นะครับ 53 นะครับ เพราะฉะนั้นก็เจริญเติบโตและก็ได้ใช้ประโยชน์จากเขานะครับ เพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันนะครับว่าเอ๊ะนะครับ วันนี้อย่างน้อยๆนะครับ คลิปแรกที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีประโยชน์สำหรับพวกเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขยายพันธุ์ไผ่นะครับ ส่วนในเรื่องการจัดการไม้ไผ่การตัดไม้ไผ่ยังไงนะครับ ให้เขายืดอายุการใช้งาน เดี๋ยวติดตามชมในคลิปที่2นะครับ คลิปต่อไปวันนี้นะครับ ก็เรามาเรียนรู้ว่าไม้ไผ่มันสูญพันธุ์เพราะอะไรเพราะเราขยายพันธุ์ไผ่ไม่ถูกต้องนะครับ เราขยายพันธุ์จากนะครับ กิ่งจากนอนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะตายพร้อมกอแม่มันกอแม่ของเขานะครับ ถ้าเขาอายุกอที่เราขยายพันธุ์มาอายุ 40 ปีแล้วนะครับ เรานำไปเพาะชำเขาจะนับต่ออีก 40 ปี เพราะฉะนั้นนะครับ เขาจะไม่ได้นับหนึ่งใหม่นะครับ ต้องทำความเข้าใจด้วยว่านะครับ วันนี้ไม้ไผ่จะสูญพันธุ์ไปจากนะครับ แผ่นดินของพวกเราเราต้องฟื้นฟูวัฒนธรรมไม้ไผ่นะครับซึ่งมีประโยชน์มากมาย นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับว่า นะครับในข้างหน้า นะครับเราจะนำเสนอการจัดการไม้ไผ่ที่ถูกต้องนะครับเราจะตัดไม้ไผ่ยังไงให้ยืดอายุการใช้งานทุกวันนี้เราตัดไม้ไผ่ นะครับสมมติว่าตัดเดี๋ยวนี้นะครับใช้ได้3 ปีแต่ผมมีวิธีการสามารถ ตัดไม้ไผ่แล้วให้ยืดอายุได้10 ปี นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับเพราะฉะนั้นในการรับรู้ข่าวสารกิจกรรมต่างๆของ นะครับยุทธศาสตร์การพัฒนานะครับก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเราจะมาพัฒนาร่วมกันอย่างน้อยๆวันนี้เราก็รู้แล้วว่านะครับไม้ไผ่ควรจะขยายพันธุ์ยังไง นะครับเพื่อให้คงอยู่กับชุมชนของเราอย่างมั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืน นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการนำเสนอข้อมูลข่าวสารด้วยครับขอบคุณครับ